สวัสดีครับ วันนี้ร้านไชยชนะจันทบุรีครับ ผมจะมาสาธิตเครื่องทำน้ำแข็งเกล็ดหิมะรุ่นเล็กครับ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นประกอบกิจการไม่ต้องลงทุนมากตัว หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะใช้งานดีรวดเร็วว่องไวนะครับผมอ้าวขั้นตอนก็คือเปิดสวิตช์พอเราเปิดสวิตช์แล้วเนี่ยเครื่องยังไม่ทำงานเพราะเป็นระบบ safety ของเครื่องการเด็กเอามือล้วงเข้าไปเล่นนะฮะพอเรากดปุ๊บเครื่องถึงจะทำงานนะครับผมเพื่อป้องกันเด็กเอามือไปเล่นนะอันตรายเราก็เอาน้ำแข็งใส่เลยนะครับใส่ขนาดไหนก็ได้นะครับใส่ให้เต็มก็ได้นะครับเน้นเป็นน้ำแข็งหลอดเพราะหาง่ายหาซื้อง่ายนะฮะเอานะครับเปิดสวิตช์แล้วนะครับผมเราจะเริ่มปั่นแล้วนะครับเอาแล้วครับอืมหมดแล้วแป๊บเดียวนะครับผมเอาอีกรอบนึงเพื่อบางคนดูไม่ทันนะครับผมเอาเยอะๆได้เลยนะฮะเอาเต็มท่อได้เลยนะครับดูนะครับอ้าวเสร็จแล้วครับน้ำแข็งที่ได้นี่นะครับเอาไปโรยใส่ทำจำบะทำขนมปังเย็นได้นะครับผมละเอียดนะครับผมก็เป็นอันเรียบร้อย